แอโอเค
โอ้โห
ไปครับแปะโค้ดเรียบร้อยคุณผู้ชม
กลุ่มกลุ่มกลุ่มนกฟลามิงโก
โอ้ชนกเขากรูจู
โร่เลย
นกตัวนี้มันร้องไงวะ
เอาทดลองทดลองเอานกขึ้นขึ้นขึ้นอวกาศ
ดูนกฟลามิงโกตัวนั้นสิมันอยู่กันเป็นฝูงแล้วมันพยายามที่จะ อยู่อยู่ติดกันเพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกาย
กำลังใจ
โอ้เปิดสาวน้อย
โดนฟลามิงโก้
จะร้องขนาดเนี้ย
แปรนแปรน
ตายหมดเลย
ไม่เลี้ยง
อุ้ย
ผมผมเป็นผมเป็น
จับ
ผมเป็นนะ
คนไหนอะ
เป็นนะ
เป็นสีอะไรเป็น
สีสีม่วงครับสีม่วงสีม่วง
ก็เป็นโอเคทำไม quest มันยากจังวะ
ทำไมมันปิด communication ไม่ได้นะ
นี่ดิ quest ที่มันยาก
Hello baby
มันกระจาย
Hello
กระจาย
เราพูดไม่ได้ เราเป็นนกฟลามิงโก้
อยู่ในพื้นที่สีแดง
ไปแล้ว
เอาปืนไปยิงนกฟลามิงโก้
โอริชิกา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 
แกแกคืออะไร holy shit
พวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย หาอะไรไม่เจอเลยหาใครไม่เจอเอาวันนี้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 เราผมด้วยเราผมด้วยเรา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 ด้วย
รอวะ
ผมขอยืนไว้อะไรศพก่อน เฮ้ย ไป
กันกันเราอยู่ด้วยกันได้
ไปอยู่
เพื่อนกัน
ใครจะไปอยู่กับเอ๊ะ
เพื่อนกันเพื่อน
เพิ่งรู้ว่านกฟลามิงโก้เอ้ยร้องเหมือนไก่
เราจะไป
นกฟลามิงโก้ทั้งหลายนับนับเวลาเอาเองนะลืมจับเวลา
ระเบิดเวลา
โดฟลามิงโก้
อะไรอะไรจะเล่นอะไร
อะไรครับเนี่ย
เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันจะตามเด็กแคทไปเด็กแคทมานี่เพื่อน
ครับ
ขายไข่บนต้นไม้
ขายไข่ หนักเลยดิดิ
อันนี้ใส่แมสกันโควิดกันเหรอครับ
มิงเป็นมิงเป็น
โอ้ยเป็นว่ะ
หนึ่ง
วิ่งหนีเอาตัวรอด
สอง
ได้ไปทางละเคส
เราจะเป็นโควิดเอง
เอ้ย
โควิดเดินได้
โควิด
กดอยู่ไหนกันเนี่ย
โควิดเดินได้
ไหนวะ
ข้ามไปหาใครวะ โควิด
ไม่ต้องมีไม้ก็จูฆาตกรได้ครับคุณผู้ชมครับ
ต่อแถวครับต่อแถวเช็คอุณหภูมิครับต่อแถววัดอุณหภูมิครับต่อแถวครับต่อแถว
ครับอุณหภูมิครับ
วัดอุณหภูมิครับก่อนเข้าไปข้างในนะฮะ
เขารู้เลยเนี่ยเขารู้
คุณฮาร์ดรอดครับคุณฮาร์ดไปได้ครับผ่านครับ
โอเคครับโอเคครับ
คนต่อไปครับคนต่อไปครับ ผ่านครับอุณหภูมิปกติครับไปครับไปไปครับ
คุณมาว่ะ
อุณหภูมิปกติครับได้ครับได้ครับ
พี่พี่พี่
ว้าว
โควิด
เอ้ยอยู่
อยู่
เขาบอกว่าหลบหลังหินเนียนที่สุดว่ะ
ไม่ไม่พี่
หลบ
พี่วิ่งกันเลยเว้ยวิ่งวิ่งอยู่กับตัวที เก้าที่
หมอ
ว้าวมาอีกแล้ว
ไปอยู่ครับ
คนโดนติดมีคนติดโควิดแล้วหนี
ไม่ได้สีส้มอย่างนั้นเลย
หมอครับมีคนติดโควิดอีก
หมอไม่ได้ตัวสีส้มอย่างนั้นเลย
หมอหมอวิ่งคนแรกเลยเมื่อกี้
ติดโควิดครับหมอต้องดูอาการ
จำที่เก่าแล้วได้ไหมหมอ
หมอเขาตรวจศพก่อนนะ
หมอต้องดูอาการคนติดโควิดนะครับ
หมอกำลังดูอยู่ เช็คไข้
ไอ้กูจะ
ครับอาการ
ว้าว
หมอ
ยังยังรอดอยู่หมอยังตรวจไม่เสร็จ
พี่พี่อาร์พี่อาร์พี่อาร์พี่พี่ต้องให้หมอช่วยเว้ยพี่ต้องให้หมอช่วยเว้ย
คุณฮัทช่วยหมอซ่อนศพหน่อยได้ไหม หมอตายละก่อน หากใครยังไม่รู้ NungDoTV นะครับ มีทั้ง fan page Facebook และบน YouTube เพียงแค่คุณ search บน YouTube ว่า NungDoTV คุณก็จะเจอคลิปใหม่ๆของ NungDoTV บน YouTube แล้ว และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ